แล้วอย่างที่ได้ฟังไปเมื่อสักครู่นะคะว่าสมาคมศิลปศาสตร์การพูดพิษณุโลกสมาคมที่ใครๆก็คิดว่าเป็นสมาคมที่เกี่ยวกับวิชาการแต่เมื่อสักครู่ท่านวิทยากรก็มาพูดให้เราฟังว่าเรามาที่นี่เรามาทำอะไรกันบ้างมาบันเทิงมาหาเพื่อนนะคะมารับความรู้เรียกได้ว่าครบวงจรนะคะก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์ของสมาคมศิลปศาสตร์การพูดพิษณุโลกค่ะแล้วก็ลำดับต่อไปนะคะท่านผู้เข้าสัมมนาทุกท่านคะเป็นในช่วงของวิทยากรอีกท่านหนึ่งซึ่งท่านนี้นะคะก็จะมาพูดในเรื่องของหลักการวิจารณ์ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันว่าผู้ที่จะเป็นผู้แนะนำเสนอแนะหรือว่าวิจารณ์เนี่ยจะมีข้อใดที่ต้องนำไปเสนอกันบ้างนะคะแล้วก็สำหรับท่านนี้เนี่ยนะคะเรามาฟังประวัติคร่าวๆของท่านดูนะคะสำหรับท่านนี้นะคะท่านจบปริญญาตรีจากวิศวกรรมศาสตร์นะคะพระจอมเกล้าลาดกระบังค่ะจบปริญญาโทจากพุทธศาสนาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะและท่านก็ได้รับวิทยาพลวิทยานิพนธ์ดีเด่นนะคะจากการประกวดกับวิทยาลัยสงฆ์ทั่วประเทศด้วยนะคะปัจจุบันนี้ท่านเป็นวิศวกรลำดับเก้านะคะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะ ฝ่ายปฏิบัติการภาคเหนือนะคะในแล้วก็ในส่วนของตำแหน่งในสมาคมศิลปศาสตร์การพูดพิษณุโลกนะคะปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาสมาคมศิลปศาสตร์การพูดพิษณุโลกค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านวิทยากรท่านนี้นะคะคุณ pairoj ปัญจวรานนท์ค่ะ
ท่านนายกชัชวาลเพื่อนสมาชิกผู้มีเกียรติปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง ครั้งต่อไปทำไงนะ ลืม จำฮุกไม่ได้ปรบมือห้าครั้งใช่ไหมครับ ปรบมือห้าครั้ง ตอนบ่ายเห็นง่วงนะครับก็เลยยืมฮุกคุณชัชวาลมาใช้ให้ทุกคนฟื้นกันขึ้นมา เรื่องวันนี้เราจะมา อบรมเรื่องอะไรนะครับ
การวิจารณ์หลักการวิจารณ์
การวิจารณ์นะครับ การวิจารณ์นี่ท่านเห็นว่าเป็นยังไงครับ คุณชายวังทอง ยากไหมครับ น่าจะยากนะ คือน่าจะยากนะครับเพราะว่าอาจารย์ธินวัฒน์บอกไว้ว่าเป็นเรื่องของการเข็นครกเข็นครกขึ้นเขาเป็นเรื่องที่ยาก
สิ่งทดลอง
ใช่นะครับแต่ว่าเราไม่ยุ่งก็ไม่ได้ เราทุกคนลองจินตนาการดูนะครับว่าเราทุกคนเนี่ยสิบปียี่สิบปีสามสิบปี อยู่บนถนนสายการพูดแห่งนี้มานาน ใช่ไหมครับคุณชัชวาลอยู่บนถนนสายการพูดแห่งนี้นานหรือยังครับ กี่ปีครับ สิบแปดปีนะครับอาจารย์นรนัยนี่กี่ปีแล้วครับ จะสามสิบปีแล้วนะครับท่านทั้งหลายทราบไหมครับว่าถนนเส้นทางการพูดนะครับเราทุกคนเป็นนักพูด ท่านเคยถามตัวเองบ้างไหมครับว่า อะไรเป็นปัจจัยทำให้ นักพูดท่านหนึ่งเมื่อมาเดินบนถนนสายการพูดแล้วเขาไปได้ไกลกว่าชาวบ้านเขา บางคนมาฝึกพร้อมๆกันเขาไปไกลไกลกว่าเราเราไปไม่ถึงไหน บางคนไปได้เร็วกว่าถึงจุดหมายปลายทางก็ดีกว่า มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยปัจจัยเรื่องของการฝึกฝนเรื่องการเรียนรู้และเรื่องอย่างก็คือเรื่องของการถูกวิจารณ์ หากว่าท่านถูกวิจารณ์ดีๆแล้วก็ ท่านจะไปได้ไว ไปได้ไวมากยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเรามาจากวันนี้เราจากเมืองพิโลกวิ่งมาถึงน้ำตกปอยถ้าท่านเดินมา ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ อาจจะทั้งวันเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าว่าท่านขี่มอเตอร์ไซค์มา หรือ ขับรถยนต์มาก็ประมาณชั่วโมงนึงก็ถึง เช่นเดียวกันครับการวิจารณ์เนี่ยจะเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับที่ทำให้ท่านทั้งหลายเนี่ย มาถึงที่จุดหมายปลายทางได้ไวได้เร็วกว่า จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องมาเรียนรู้กัน อย่างผมเองนะครับก็อยู่ในถูกเขาวิจารณ์มาสามสิบกว่าปีแล้วนะครับ ครั้งแรกผมไปฝึก ตอนนั้นผมยังเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าเรียนที่กรุงเทพไม่สามารถมายืนพูดหน้าชั้นได้ไม่พูดไม่ได้ประมาณ ทำไงล่ะครับวันดีคืนดี ไปเดินกินโดนัทที่สยามสแควร์ เห็นป้ายมันขึ้นเลยครับอบรมศิลปะการพูดในชุมชน เข้าไปถามครับ เป็นสถาบันฝึกอบรมการพูดแบบการพูดที่สยามสแควร์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปีเดียวกับที่ก่อตั้ง ถามเขาว่าค่าฝึกเท่าไหร่เขาบอก เท่าไหร่ครับ ห้าพัน ครับ
ห้าพันสมัยนั้น
ห้าพัน บาทสมัยนั้นครับ
ห้าหมื่นเดี๋ยวนี้
เท่าเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ห้าหมื่นเดี๋ยวนี้
ห้าหมื่นเดี๋ยวนี้นะครับสามสิบเอ็ดปีที่แล้วผมทำไงครับ
เชื่อดิ
ทำไง ขอเจรจาต่อรอง พี่ครับ ผมเป็นนักเรียนอยู่ครับผมไม่มีตังค์ครับพี่ลดให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ก็เลยคิด พันห้า
โอ้
ดีไหมครับ ก็มันมันจำเป็นนะครับมันยืนพูดไม่ได้ก็ต้องไปฝึกอบรมที่นั่นนะครับผมก็ได้เรียนรู้จากการวิจารณ์เป็นครั้งแรกเมื่อผมขึ้นพูดผมก็ถูกเขาวิจารณ์เป็นเรื่องปกติแหละครับผมก็อ๋อมีถูกวิจารณ์ด้วย หลังจากนั้น ครั้งที่สองผมก็ไป ฝึกอบรมอีกที่ที่สองนะครับที่ที่สองที่ สถาบันฝึกอบรมการพูดที่วัดโพ วัดโพท่าเตียนกรุงเทพ คือในตอนบ่ายเนี่ยคือในตอนเช้าเนี่ยผมจะไปเรียนคัมภีร์ทางศาสนาตัวหนึ่งชื่อคัมภีร์พระอภิธรรม ที่วัดโพประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขณะนั้นเรียนวิศวะ ปีสองหรือปีสามอยู่นะครับ ตอนเช้าเรียนคัมภีร์พระอภิธรรม พอตอนบ่ายเห็นมีขึ้นป้ายไปแล้วครับรับสอนการพูดในชุมชน ก็เข้าไปฝึกอีกครับ เข้าไปฝึกครั้งที่สอง ก็ถูกเขาวิจารณ์เหมือนเดิมครับ คราวนี้ก็ค่อยรู้อ๋อมันมีพูดก็ต้องมีวิจารณ์ ครั้งที่สามที่ไปฝึกก็คือเมื่อจบมาแล้ว ผมจบมาแล้วผมก็ไปทำงานอยู่ที่ อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ที่นั่นผมต้องขึ้นนำเสนอครับสอนงานเขา
มันใช่อยู่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับผมเหงื่อแตกนี่เต็มตัวหมดเลยครับ
มันเป็นปกติแล้ว
โฟร์แมนผมนั่งอยู่ตรงนี้ครับ โฟร์แมนผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วกะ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 
อาจจะอาจจะเปลี่ยนจะพูดแรงดังเสียงดังต้องฟังเสียงต้องฟังให้ดีมันจะพูดแรง
เห็น เห็นเขาเรียกเขาเรียกนายช่างนะครับวิศวกรเขาเรียกนายช่างเห็นนายช่างหนุ่มเหงื่อแตกผักเลย โฟร์แมนนั่งอยู่หัวเราก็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  ผมเสียฟอร์มมากเลยเหงื่อมันก็แตกเต็มตัวไม่รู้ทำไงห้องแอร์แอร์ก็เย็นฉ่ำนะ เลยจะไม่ต้องไปฝึกอีกเพราะฝึกมามันไม่พอ ฝึกที่สโมสร ฝึกพูดลำปาง ที่นั่นไม่เหมือนกับเรา ของเรานี่จะฝึกห้าสิบสองครั้งฝึกทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ ที่นั่นจะฝึกเป็นรุ่นรุ่น เปิดรุ่นหนึ่งประมาณสี่เดือน อย่างผมไปฝึกเป็นรุ่นที่สิบสี่ สิบสี่ก็ประมาณสี่สิบห้าสิบคน มาอบรมกันเท่านั้นขึ้นพูดทีบทที่หนึ่งพูดสิบคนบทที่สองสิบคนบางทีก็ยี่สิบคน เมื่อผู้พูดพูดกันเยอะๆเขาก็ต้องไปเกณฑ์ระดมเอารุ่นพี่มามาช่วยกัน ช่วยกันวิจารณ์ บางทีรุ่นพี่มาน้อย ก็กลายเป็นรับหนึ่งต่อสองก็มีพูดกันสองคนวิจารณ์หนึ่งคนก็มีสาม สามต่อหนึ่งก็มี เมื่อผมจบรุ่นที่สิบสี่ผมไป เรียนรุ่นที่สิบห้าประมาณปีศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตอนนี้ครับได้ได้โอกาสผมบ้างนะครับ ผมก็กลายเป็นรุ่นพี่ใช่ไหมฮะผมก็ขึ้นไปวิจารณ์เขา ครับดังนั้นผมก็เชื่อว่า ตัวผมเองนี่ครับมีประสบการณ์ในการวิจารณ์ บทต้นๆมากกว่าใครนะครับเพราะว่าเขามาเป็นรุ่นเป็นรุ่นมาเหมือน มาเหมือนกับอะไรครับมาเหมือนลมสลาตันมามาเยอะครับแล้วก็วิจารณ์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  จึงได้วิจารณ์เขาก็มาเยอะ เห็นคนอื่นวิจารณ์ก็เยอะ เห็นวิจารณ์ดีๆก็เยอะเห็นวิจารณ์ที่ไม่ดีก็เยอะ ในจังหวะนั้นก็มีโอกาสได้ขึ้นไปที่สโมสรฝึกพูดของเชียงใหม่ ไอ้เรื่องดีๆอย่างอย่างของอาจารย์แสงจันงาม อาจารย์บุญลือเผือกป่องซึ่งเป็นเสาหลักของเขา แล้วเสาหลักสองเสานี้อยู่อยู่ยงคงกระพันมากครับ แล้วเป็นนักปราชญ์จริงด้วยครับเป็นนักปราชญ์จริงที่เวลาพูดแล้วก็ มันมีเคล็ดลับเยอะมากเลยครับที่เราต้องจดมาจดมาจดมา แล้วเคล็ดลับเหล่านั้นเนี่ยผมได้เคยนำมาถ่ายทอดลงใน สารของพวกเราด้วยนะครับ แล้วพอกลับมาที่พิษณุโลก ย้ายมาประมาณปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ยังได้ทันอาจารย์อำไพเสือจันทร์นะครับซึ่งล่วงลับก็ ก็รุ่นพี่พี่นันนายนะครับ เห็นเคล็ดลับดีๆของอาจารย์นันนายของไม่ใช่โทษของอาจารย์อำไพเสือจันทร์เยอะมากเลยนะครับ ยังไม่ทันจดเลยนะครับว่าเคล็ดลับมีอะไรบ้างหลักห้าปอหลักอะไรต่างๆวิจารณ์ดีมากเลยครับเสียดายพวกเราไม่ทันกัน แล้วก็ถูกอาจารย์ธนูพิมพาวิจารณ์คมมากครับอาจารย์คมจริงๆผมชอบเลยวิจารณ์ทีมันก็โดนต่อยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงแบบน็อกเลยนะ ดังนั้นจากประสบการณ์ที่ถูกเขาวิจารณ์ จากประสบการณ์ที่วิจารณ์เขา จากประสบการณ์ที่เห็นการวิจารณ์ที่ดี และเห็นการวิจารณ์ที่ไม่ดี จึงคิดว่า เราก็ควรที่จะ มาเขียนเป็นตำรา แต่ว่าก่อนเขียนเป็นตำรานี่ตอนสมัยอาจารย์ศรัทธาเป็นนายก ผมก็ค่อยๆเขียนลงวารสารเป็นบทความไปเรื่อยๆนะครับ แล้วจนกระทั่งถึงจุดหนึ่ง ที่ อาจารย์ศรัทธาได้จัด ใช้ใช้อาจารย์ศรัทธาไหมครับที่จัดให้มีวิจารณ์นะครับ อยู่ที่ สวนสิบเกือบสิบปีมาแล้วนะครับเกือบสิบปีมาแล้ว นครสัตว์ป่านะครับ ในครั้งนั้นนะครับ ผมก็ได้ สรุปมาเป็นหนังสือ
ก็จะมา
เป็นเป็นหนังสือนี่นะครับ ศาสตร์และศิลปะแห่งการวิจารณ์สุนทรพจน์ มีจะมีเนื้อหาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับว่าปัญหาของเราที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นว่า ผู้วิจารณ์ ไม่มีความรู้และขาดทักษะด้านการวิจารณ์ปัญหานะครับ ผู้วิจารณ์มีคุณวุฒิวัยวุฒิการศึกษาที่น้อยกว่าผู้วิจารณ์ ทำให้เกิดความไม่เหมาะสม อันนี้ปัญหาเก่าๆนะ ผู้วิจารณ์ไม่กล้าวิจารณ์ตรงไปตรงมากลัวผู้กลัวผู้ถูกวิจารณ์เสียใจ ผู้วิจารณ์มีเวลาเตรียมตัวน้อยฟังการพูดก็ต้องขึ้นวิจารณ์ทันที นี่ปัญหาเก่านะ หรือปัญหาหนึ่งผู้วิจารณ์ไม่มีความเป็นกลาง ยกตนข่มท่านดุเดือดนะ ใช้ความรู้สึกของตัวเองเป็นมาตรฐาน ค่อนข้างจะดุเดือดนะครับ นี่คือ เรื่องเก่าปัญหาเก่าในอดีต ไม่รู้ว่า
หมดอย่างนี้เลย
ปัญหาเก่าถูกแก้หรือยัง
สอบจะสอบไหม
แล้ววันนี้มา
มีชั่วโมง
มีปัญหาใหม่ในอดีต
ครึ่งชั่วโมง
ปัญหาเก่าอาจจะไม่ได้แก้ ปัญหาใหม่ก็อาจจะมาอีกนะครับ ก็เป็นวันนี้ก็เป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่เรามาเริ่มต้นให้ความสำคัญกับเรื่องของการวิจารณ์ ซึ่งเป็นเรื่องที่เห็นครกขึ้นเขาตามนิยามของอาจารย์ธินวัฒน์ ท่านทั้งหลายครับ จากประสบการณ์ที่ได้เห็น อาจารย์แสงจันงาม อาจารย์บุญบัวฟอง อาจารย์ ธนูพิมพาส แล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับ ผมก็เลยสรุปได้ว่าการวิจารณ์ที่ดีนะครับ เป็นตัวอย่างการวิจารณ์ที่ดีเนี่ย ผมก็สรุปมาว่าใช้หลักห้ายอ ห้ายอนะครับ ในการวิจารณ์
เห็นตัวสอบตลกดีนะ
นักวิจารณ์เมื่อขึ้นมาวิจารณ์ยอแรกที่จะต้องใช้ก็คือหนึ่ง
ตัวตกเพลินดีไหม
ยิ้มแย้ม
นะ ก็ดีนะตัวตก
ทั้งหลายเมื่อนึกถึงใบหน้าที่ยิ้มแย้มเนี่ย ท่านนึกถึงใบหน้าของใครครับที่
ไม่ได้เสนอ เสนอตั้งร้อยนึง
ที่ท่านคิดว่าเป็น
ใช่ไหมไม่ได้เสนอ
เป็นสิ่งที่ท่านชอบมากที่สุดนึกถึงใบหน้ายิ้มของใครครับพี่ถาวร
ติดเสนอร้อย
ใครครับที่ขึ้นมาวิจารณ์แล้วยิ้มยิ้มนะครับ พี่ถาวรนึกถึงใครครับ
ไม่มาไม่มาเลย
ใครนะครับ
ประยุทธ์จันทร์โอชา
ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ คุณประสานนึกถึงหน้าใครครับที่ยิ้มแย้มแจ่มใส นึกออกไหมครับ
อาจารย์ร้อยแก้วอะ
อาจารย์ร้อยแก้วสายยิ้มนะครับ นี่หนึ่งตัวอย่าง
โจเหวินฟะ
มีใครนึกถึง
โจเหวินฟ้าครับ
โจหลินฟ้า โจฟ้าวิจารณ์ด้วยเหรอ อาจารย์ชูศักดิ์ใช่ไหมครับ
แม่นายยิ้ม
ครับสำหรับผมนี่จะนึกถึงพี่สุชาติพวงเนียม หน้ายิ้มเป็นละไมนะครับยิ้มแบบปั้นยิ้มยิ้ม เพราะนั้นเป็นเรื่องของยิ้มแย้ม ผู้วิจารณ์ถ้าหากว่าจะขึ้นมาวิจารณ์เนี่ยแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอารมณ์อารมณ์บูดมานะครับวันนั้นอย่าอย่าขึ้นวิจารณ์นะครับอย่าพยายามขึ้นวิจารณ์ถ้าอารมณ์บูดมาถ้าไม่ยิ้มแย้มนะ
โจรสาร เคยเห็น รู้จักไหม เคยเห็นหน้าป่ะ
ประเภทแบบวันนี้ทำงานมาทั้งวัน ทะเลาะกับเจ้านายมาประชุมเครียดทั้งวัน ด่าลูกน้องมาด้วยพอกลับมาถึงบ้านโดนเมียด่าอีก โดนเมียด่าอีกไม่ก็ด่าลูกอีกมันเครียดอะเพราะจำเพราะว่าขึ้นมาถึงแท่นพูดแท่นวิจารณ์แล้วรับรองได้ด่าคนถูกวิจารณ์แน่ๆ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าท่านจะต้องมาวิจารณ์กรุณาโยนความเครียดนั่นทิ้งที่หน้าโรงแรมประตูไพลินทิ้งไปเลยนะครับขึ้นมาที่หน้าปั้นยิ้มนะครับยิ้มแย้ม แล้วก็ฝึกนะครับผมเองก็ถูกวิจารณ์บ่อยๆว่าเมื่อก่อนเป็นคนที่ยิ้มไม่เป็นคนที่หน้าเฉยๆหน้าเฉยเขาก็ว่านั่นแหละว่าว่าอยู่เป็นสิบรอบยี่สิบรอบเลยสมัยอาจารย์ อาจารย์รัตนัยอาจารย์อภัยนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องของความยิ้มแย้มท่านจะต้องมี แล้วก็อีกอย่างเรื่องของน้ำเสียง น้ำเสียงที่จะใส่เนี่ย ต้องมีที่เรียกว่าน้ำในเสียง น้ำในเสียงต้องไพเราะนุ่มๆอย่างพี่ชายผอมๆเลยครับ นุ่มๆหูที่สุดให้มันนุ่มนะครับอย่าให้มันกระแทกกระชากกระชั้น อันนี้อย่าเอานะครับต้องนุ่มหู เรื่องยอที่หนึ่ง ยิ้มแย้ม สิ่งที่ตามมายอที่สอง คือการ ยกย่อง จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องยกย่องผู้ถูกวิจารณ์ การวิจารณ์คือการ ติชม คือการติชม แต่ไม่ใช่ว่าเราจะติอย่างเดียวนะครับต้องมีคำชมด้วย ผมนึกถึง การวิจารณ์ที่มีแต่ การติอย่างเดียวไม่มีคำชมเนี่ย มันเหมือนกับเรา ชงกาแฟนะครับคุณอุดมศักดิ์ คุณอุดมศักดิ์ลองจินตนาการดูครับว่าถ้าเรากาแฟใส่แก้วเทน้ำร้อนไปแล้วคน ไม่ใส่คอฟฟี่เมทไม่ใส่น้ำตาล เอาไปให้เขากินให้ไปให้ทาน ทานรู้สึกเป็นยังไงครับ ขมนะครับผม ใครบ้างที่กินกาแฟอย่างนี้ได้ ก็จะมีแต่เซียนกาแฟอย่างเช่นพวก พวกกาแฟดำสุทธิชัยอยู่ กินกาแฟดำไม่กิน ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่คอฟฟี่เมทกินแต่กาแฟดำ แต่พวกเราทานได้ไหมครับ เราไม่ใช่คอทองแดงเราทานไม่ได้ครับ
ผมกิน
จึงจำเป็นจะต้องใส่คอฟฟี่เมทใส่น้ำตาลลงไป
แต่ไม่เยอะเลย บางทีก็ใส่
คนให้มันกลมกล่อม
ดำๆบางที
ไอ้คอฟฟี่เมทน้ำตาลที่ใส่เข้าไปนั่นคือ คำยกย่องคำชม ใส่คำชมไปเยอะๆนะครับอยู่คำชม วันนี้คุณประทีปมาพูดโอ้ยคุณประทีปพูดดีมากเลยครับคุณประทีปพูดเยี่ยมมากครับ ผมตอนพูดบทนี้เหมือนคุณประทีปเนี่ยผมพูดไม่เก่งเท่าคุณประทีปเลยครับยอเข้าไปฮะยอยอเข้าไปยอเข้าไปอย่าหัวคำยอ ถ้ารู้จักว่าเขาชอบคำยอก็แจกคำยอไปแจกไปเลยครับนี่บทต้นๆนะแจกไปเลยไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเขาจะเหลิงแจกไปให้ท่านแจกไปแจกไปเยอะๆเอาไว้ว่าพอเขา พอเขาค่อยๆแบบแก่พรรษาขึ้นมา ค่อยเป็นกาแฟให้เขาขมหน่อยก็ได้ อันพอขมหน่อยก็จะติเยอะๆหน่อยชมยอหน่อยนั่นก็ได้ไม่เป็นไร งั้นตอนแรกเราผู้วิจารณ์เหมือนคนชงกาแฟ ชงอย่างไรให้มัน กลมกล่อม ด้วยการใส่ทั้งคำติแล้วก็คำชมลงไป ให้มันอร่อยและเขากินได้คล่อง ยอที่สองโอเคไหมครับ ยกย่องนะครับ ยอที่สาม ยืดหยุ่น ยืดหยุ่นการวิจารณ์ที่ดีนั้นอย่าไปเถนตรงตามตำรานะครับ อย่าไปเถนตรงตามตำราคนพูด ข้อความนี้คืออาจารย์บุญลือเผือกผ่องซึ่งท่านพูดกับผมว่าการวิจารณ์ที่อย่าไปเถนตรงตามตำรา ยกอย่างเช่นทางสโมสรคนพูดเชียงใหม่นะครับ เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเรื่องคู่มือนักพูด คู่มือนักพูดบทที่หนึ่ง เมื่อเราวิจารณ์กันบทที่หนึ่งบทที่หนึ่ง จะพูดกันถึงแปดประเด็นใช่ไหมครับพูดถึงเรื่อง ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องการศึกษาเรื่อง เก็บชีวิตเรื่องอะไรแปดประเด็น แล้วก็บางสโมสรนะครับผมไม่บอกสโมสรไหน ถึงกับแต่งบทกลอนเลย เมื่อจะวิจารณ์ก็บอกว่าบทที่หนึ่งต้องบอกกล่าวเรื่องชื่อแท้ เรื่องพ่อแม่พี่น้องการศึกษา ส่วนครอบครัวมีไม่มีให้บอกมา แล้วเวลานาทีนี้อย่าเกินกำหนดเลยนะว่าครอบครัวมีหรือมีมีไม่มีให้บอกมา ลองจินตนาการว่าผู้หญิงสักคนหนึ่งอายุสักสี่สิบ ขึ้นมาพูดวันนี้ดิฉันชื่อนางสาวสมรศรีพูดไป ไม่พูดเรื่องครอบครัวเลย แล้วท่านจะวิจารณ์ไหมครับ ท่านก็ต้องเดาว่าหนึ่งเธออายุสี่สิบหนึ่ง เธอไม่ได้แต่งงานเธอขึ้นคาน ใช่ไหมสองเธอเคยมีสามีแล้วเลิกกับสามี สามปัจจุบันเธอมีคนรู้ใจ ที่เรียกว่า กิ๊ก อาจจะหน้าตาคล้ายๆผมก็ได้ เมื่อเธอไม่พูดเราก็ไม่ต้องวิจารณ์นะครับไม่ต้องวิจารณ์เลยผ่านเลยนะครับไม่ใช่แปดประเด็นเป็นตามว่าจะต้องวิจารณ์บทที่แปด วิจารณ์แปดประเด็น หรือ บางทีเขาก็ขึ้นมาพูดว่าดิฉันปัจจุบันนี้อยู่กับลูกชายอายุห้าขวบพูดแค่นี้ครับ เราก็ต้องรู้ใช่ไหมครับว่า เขาเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเขา
ยาย
ผมก็สงสัยประเด็นนี้นะครับเมื่อผมลองไปเปิดดูในหนังสือเล่มนี้นะครับค่อยๆออกมาทีละเล่มทีละเล่ม
อืม
หนังสือเล่มนี้นะครับ ตำราการพูดที่สัมฤทธิ์ผลนี่คือหน้าของดร.ลาฟซีสเปเล่ เล่มนี้หนังสือนี้ประมาณห้าสิบกว่าปี เก่ามากครับผมจะไปซีร็อกซ์แล้วผมทำใจไม่ได้กลัวมันพังผมเลยต้องค่อยๆมาสแกนทีละหน้าเองนะครับแล้วก็เก็บเป็นไฟล์ ถ้าหากว่าใครอยากจะ ไปปริ้นก็ได้นะครับ นี่คือตำราการพูดที่สัมฤทธิ์ผล ผู้แต่งคือดร.ลาฟซีสเปเล่แล้วเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว นายกสมาคมฝึกการพูดแห่งประเทศไทย ทำหนังสือไปขอดร.ลาฟบอกขอแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ขอฝึกเป็นภาษาไทย ดร.ลาฟก็บอกอ้าวคุณจะฝึกภาษาไทยทำไมคุณฝึกภาษาอังกฤษสิ ก็เขียนท่านก็เขียนชี้แจงแบบว่าประเทศไทยเนี่ยตอนนั้นมีคนสามสิบล้านคน พูดภาษาอังกฤษกันได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้อยมากตอนนั้นมันมีสมาคมฝึกพูดภาษาอังกฤษในประเทศไทยเกิดขึ้นแล้ว ถ้าไม่มีโทสมาสเตอร์ในภาษาไทยเป็นภาษาไทยเนี่ยคนไทยจะไม่ได้ฝึก ก็เขียนชี้แจงอย่างนี้ว่าจึงขออนุญาตฝึกเป็นภาษาไทยและแปลหนังสือเล่มนี้เป็นภาษาไทย ดร.รับเขียนกลับมา เข้าใจเจตนารมณ์แล้ว ยินดีให้คุณทำตามความประสงค์และเมื่อแปลหนังสือเล่มนี้เสร็จแล้วให้ช่วยส่งกลับมาให้ผมด้วย นี่คือความใจกว้างของดร.ลาฟในสุดหนังสือเล่มนี้จึงถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว โดยนายกสมาคมฝึกการพูดแห่งประเทศไทยคน ปีประมาณปีสองพันห้าร้อยห้า เรายังไม่เกิดกันเลยนะครับ แล้วเมื่อเปิดดูหนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้ เขาพูดแค่คร่าวๆว่า จะพูดเรื่องเกร็ดชีวิตย่อยๆก็ได้ จะพูดเรื่องงานอดิเรกก็ได้ พูดอะไรก็ได้ ให้มันพอ พอคุ้มค่ากับบทที่หนึ่งก็แค่นั้นเองเขาพูดคร่าวๆนะครับแต่พอมาเล่มนี้ กำหนดละเอียดเป็นแปดประเด็น ผมเข้าใจเจตนารมณ์นะครับว่า เพื่อที่จะได้มีอะไรพูดได้เยอะๆจะเลือกพูดหนึ่งถึงแปดก็ได้เลือกพูดที่หนึ่ง สาม ห้าก็ได้สองไม่เอาก็ได้อะไรก็ได้ เป็นกว้างๆเอาไว้แต่เราอย่าไปยึดนะครับว่าต้องแปดประเด็น อาจารย์ดร.บุญเผือกป่องเสาหลักสโมสรก็บอกว่า อย่าไปยึดตามตำรานะครับอย่าเขียนตรงตามตำรา เพราะฉะนั้นในการวิจารณ์ บทนี้ยืดหยุ่นได้ไม่ต้องตามตำรานะครับตอนนี้ผมเคยได้โชว์ว่าเรื่องนี้ก็ไม่ได้พูดถึงว่าแปดประเด็นที่มานะครับแต่ผมหาภาษาอังกฤษไม่เจอนะผมกำลังพยายามดาวน์โหลดอยู่หาไม่เจอได้แต่เรื่องภาษาไทยมา ตกลงยอที่สาม ยืดหยุ่นใช่ไหมครับยอที่สามยืดหยุ่น ตามมาด้วยยอที่สี่ ยอที่สี่เรื่องการ แยกแยะ เรื่องของการแยกแยะ ในการ วิจารณ์นะครับท่านต้องแยกแยะเป็นนะครับ ว่าประเด็นคำนำเนื้อหาสรุปจบนี่ท่านแยกมาได้อะไร เนื้อหาคำนำเขียนแยกมาเลยครับเหมือนเขียนแรงเรียงความคำนำเมื่อก่อนเคยเขียนนะครับอาจารย์อะไร คำนำคำนำไว้ไงเขียนมา เนื้อหาเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็สรุปจบ หากว่าท่านจะวิจารณ์ บทที่สามก็ต้องแยกแยะได้ว่าคำนำก็คืออะไรเขียนมาเลยครับ สรุปจบคืออะไรเขียนมาไม่งั้นเราวิจารณ์ก็ไม่ได้ครับแยกแยะประเด็นว่าของสายตาว่ายังไง มือไม้ท่าทางว่ายังไงแยกออกมา นี่เรื่องของการแยกแยะ แล้วก็ประเด็นที่ห้านะครับคุณอุดมศักดิ์ คุณอุดมศักดิ์ประเด็นที่ห้าคือ หยิบยก ต้องหยิบยกตัวอย่างมานะครับ
สอง
อย่าวิจารณ์อย่างนี้นะครับวันนี้ผมมาวิจารณ์การพูดของพี่ทองสุข พี่ทองสุขมีการใช้สายตาที่ดีมาก
ยกอะไรนะยกยอ
พี่ทองสุขใช้ท่าทางที่ดีมาก
ยิ้มแย้มยก
พี่ทองสุขแต่งกายดีมาก พี่ทองสุขน้ำเสียงดีมาก
ยกยอ
พี่ทองสุขยิ้มแย้มดีมาก
ยืดหยุ่นแยกแยะหยิบยก
คืออย่าวิจารณ์อย่างนี้นะครับ ให้บอกว่าไอ้ที่ดีมากนั้นมันดีอย่างไรหยิบยกมา พี่ทองสุขใช้สายใช้น้ำเสียงใช้ สีหน้าที่ดีมากครับตอนพี่ทองสุขพูดถึงเรื่องสุนัขตอนพี่ทองสุขอายุเล็กๆอยู่นะครับพูดถึงไอ้โกโก้เป็นสุนัขที่พี่เขารักมากไอ้โกโก้หน้าตาพี่เขานี่ แบบละมุนละไมมีความสุขมากพูดถึงไอ้โกโก้หมาที่เคย ชอบ และไอ้โกโก้มันตายไป โอ้พี่ทองสุขพูดถึงตอนไอ้โกโก้ตายสีหน้าพี่ทองสุขสลดมาก ผมดูแววตาสีหน้าพี่ทองสุขสลดจริงๆครับผมเศร้าไปกับพี่ทองสุข เนี่ยครับเห็นไหมครับจะต้องหยิบยกมา พี่ทองสุขเล่าเรื่องไปอเมริกาไปกับลูกชายโอ้นิโกมาสามคนครับ โอ้ยหนึ่งตรงนี้โอ้ยสองโอ้ยสามตรงนี้มาสามคนผมจะไปทางไหนดีนะครับ เนี่ยครับหยิบยก ต้องหยิบยกตัวอย่างมา อย่าบอกว่าดีมากดีมากไม่เอา ดีมากดีตอนไหนยกขึ้นมา นี่คือเรื่องที่นักวิจารณ์จะต้อง ยกใช้เอามาใช้นะครับคุณชัชวา ห้ายอ จำได้ไหมครับยอที่หนึ่ง
ยก
ยิ้มแย้มยอที่สองยกย่อง
ย่อง ยืดหยุ่น
ยืดหยุ่น
แยกแยะ
แยกแยะ
ยก
หยิบยกนะครับ เมื่อมีห้ายอ ด้านดี ก็จะมีห้ายอด้านที่ไม่ดี จากประสบการณ์ที่ผมเห็น นักวิจารณ์หน้าใหม่ เมื่อจะขึ้นมาวิจารณ์ บางทีเขาไม่รู้ว่าจะวิจารณ์ยังไงไม่รู้